สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาทำความรู้จักพามาทำความรู้จักกับท่อ พี วี ซี สีฟ้า ที่เราเห็นกันมานานแสนนานแล้วนะครับ ท่อ พี วี ซี สีฟ้าเนี่ยเป็นท่อเหมาะสำหรับน้ำเย็นนะครับ เหมาะสำหรับน้ำเย็น มีขนาดตั้งแต่ครึ่งนิ้วจนถึง สิบสอง นิ้ว ส่วนความหนาของท่อเนี่ยจะมีอยู่ สาม ระดับ คือบางกลางหนานะครับ ความหนาเขาดูยังไงฮะ ยกตัวอย่างเนี่ย อันนี้เป็นท่อชนิดบางนะครับ อันนี้เป็นความหนาปานปานกลางนะครับ เราเราจะเห็นได้ชัดว่าบางกลางหนาเขาดูกันที่ความหนาของ เนื้อท่อตรงนี้นะครับ ส่วนข้อดีของท่อ พี วี ซี สีฟ้านะครับ มีน้ำหนักเบา มีราคาถูกถ้าเทียบกับท่อเหล็กนะครับ แล้วก็ติดตั้งง่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นท่อที่ได้มาตรฐานจริงๆเนี่ย อายุการใช้งานนะมากกว่า ห้าสิบ ปีนะครับ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียครับ ส่วนข้อเสียของท่อ พี วี ซี สีฟ้าก็คือว่า หนึ่ง นะครับ เป็นท่อที่เปราะมันก็แตกง่ายเหมือนกัน สอง ไม่สามารถเอามาใช้ได้กับน้ำร้อนนะครับ และอีกอันนึงก็คือเวลาที่เราใช้งานไม่ควรจะวางกลางแจ้งกับแดดนะครับ เพราะมันจะใช้งานได้อายุไม่มากนะครับ วิธีการที่ถูกต้องคือการใช้ท่อตัวนี้เนี่ยต้องฝังกลบดินหรืออยู่ในอาคารนะครับ อันนี้คือข้อเสียของท่อ พี วี ซี สีฟ้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ